เบสเศร้าถูกบอกเลิกเพราะเหตุผลแบบนี้โทษโชคชะตาตัวเอง เป็นแบบนี้ถูกบอกเลิกเลย นักแสดงสาวเบสลักวนีลูกสาวสมรักคำสิงห์จากที่เราทราบกันว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อครอบครัวสุขสบาย จนเป็นขวัญใจของใครหลายๆคน และตอนนี้ก็มีช็อตโมเมนต์สุดฟินน่ารักน่ารักออกมาให้ได้ชมกันอีกด้วยคู่กับพระเอกหนุ่มสุดฮอตตงตงกิษกร ล่าสุดเบสได้ไปร่วมพูดคุยในรายการกินแก้กรรมซีซั่นสาม อี พี สิบ ติชา วี เอส เบสคำสิงห์ดำเนินรายการโดยติชา โดยเธอก็ได้พูดคุยในเรื่องต่างๆ พร้อมทั้งเผยว่าตัวเบสเองเคยคุยพร้อมกันมากสุดถึง แปด คน ทำเอาติชาตะลึงเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เบสยังเล่าย้อนอดีตเรื่องความรักที่ถูกบอกเลิก เพราะเป็นคนเก่งเกินไป หาเงินเก่งไป โดยเธอเผยว่าเธออยู่ในจุดที่แบบหาเงินเองได้แล้ว ทั้งหาเงินเอง บ้านรถซื้อรถให้พ่อแม่ มีเงินเก็บเงินเยอะ ผู้ชายเขาเลยรู้สึกว่าไม่เก่งเท่าเรา พูดแล้วสงสารเขา เธอโทษโชคชะตามากกว่า อยากเป็นผู้หญิงธรรมดาที่มีความรักทั่วไป เหมือนผู้ชายเขาชอบผู้หญิงที่แบบไม่ได้เก่งมาก ไม่ร่ำรวยมาก เพราะว่าเขาอยากจะดูแลผู้หญิงคนนั้น คือผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบคิดแบบนี้ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นมาไม่นาน หลังจากเลิกกันก็ร้องไห้หนักอยู่ ซึ่งติชาได้เสริมว่าห้ามตำหนิตัวเองที่ตัวเองเก่ง ห้ามตำหนิตัวเองที่มีความ working woman ที่ทำมา